คุณเคยคิดไหมว่าการช่วยใครสักคนเพียงครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไปได้ เรื่องราวของวันนี้เริ่มจากวัยรุ่นธรรมดา แต่สิ่งที่เขาทำเพียงแค่ยกถุงให้หญิงชรากลับนำไปสู่เหตุการณ์ที่เหนือจินตนาการ หญิงชราที่เขาช่วย เธอมีความลับซ่อนอยู่ซึ่งใครหลายคนอยากได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมาะสม เขาต้องเผชิญหน้ากับความลึกลับความอันตราย และคนที่ต้องการสมบัติของเธอเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ทุกการตัดสินใจทุกย่างก้าวจะพาเขาเข้าใกล้ความจริง หรือพาเขาไปสู่ความล้มเหลว คุณอยากรู้ไหมว่าวัยรุ่นคนนี้จะสามารถปกป้องความดีและความหวังได้หรือไม่ และสิ่งที่เขาได้รับจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลได้อย่างไร กด subscribe ตอนนี้เลยเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดซาบซึ้ง และน่าตื่นเต้นแบบนี้ที่จะทำให้หัวใจคุณอบอุ่น และคุณจะประทับใจไปกับทุกย่างก้าวของเขามีวัยรุ่นหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านตลาดในตอนเช้า เขาสังเกตเห็นหญิงชรานั่งอยู่ริมทาง เธอดูเหนื่อยล้าและถือถุงหนักไว้กับตัว วัยรุ่นเข้าไปช่วยยกถุงของหญิงชรา เธอยิ้มและขอบคุณเขาด้วยเสียงอบอุ่น เขารู้สึกดีที่สามารถช่วยใครสักคนได้ หญิงชราถามเขาว่าอยากไปนั่งพักในร้านน้ำชาไหม เขาพยักหน้าและเดินตามเธอไป ในร้านมีกลิ่นชาและขนมอบอ่อนๆ หญิงชราบอกเรื่องราวชีวิตของเธอให้ฟัง เธอเล่าว่าเธอสูญเสียครอบครัวไป และอาศัยอยู่คนเดียว วัยรุ่นฟังด้วยความตั้งใจ และใจเต็มไปด้วยความเห็นใจ เมื่อเขาจะลุกขึ้นจากโต๊ะ หญิงชรายื่นกล่องเล็กๆให้เขา เขารู้สึกแปลกใจและเปิดดู ภายในกล่องมีจดหมายและสร้อยคอทองคำ จดหมายเขียนว่าเธอต้องการตอบแทนความมีน้ำใจของเขา วัยรุ่นอ่านแล้วรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างมาก เขาไม่คาดคิดว่าจะได้รับของขวัญที่เปลี่ยนชีวิตได้ หญิงชราบอกว่าเขาเป็นคนดีที่โลกนี้ยังต้องการ วัยรุ่นรับของขวัญด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุข เขาออกจากร้านน้ำชาพร้อมความรู้สึกอบอุ่น หัวใจเขาเต็มไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจ เขาสัญญากับตัวเองว่าจะช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น ขณะเดินกลับบ้านเขารู้สึกว่าโลกนี้ยังเต็มไปด้วยความเมตตา เขาคิดถึงหญิงชราและรอยยิ้มของเธอที่เปลี่ยนชีวิตเขา เขาคิดถึงหญิงชราและรอยยิ้มของเธอที่เปลี่ยนชีวิตเขา เมื่อเขาก้าวเข้าสู่ถนนใหญ่ในเมือง ฝนเริ่มตกเบาๆบนผมและเสื้อของเขา แต่ใจเขาอบอุ่นจากการกระทำเล็กๆของตัวเอง เขาไม่เคยคิดว่าการช่วยยกถุงของใครสักคน จะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ระหว่างทางกลับบ้านเขาเห็นคนเร่ร่อนนั่งหนาวอยู่มุมถนน ใจเขาเต้นแรง ภาพหญิงชราที่เขาช่วยไว้ลอยขึ้นมาในหัว เขาหยุดและเข้าไปหาคนเร่ร่อนคนนั้น เขาถอดแจ็คเก็ตและคลุมให้เขา คนเร่ร่อนมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ วัยรุ่นยิ้มให้และพูดว่าเขาเคยได้รับความช่วยเหลือเล็กๆ และตอนนี้เขาต้องการส่งต่อความเมตตานั้น หลังจากกลับบ้านเขาเปิดกล่องของขวัญอีกครั้ง สร้อยคอทองคำนั้นวาววับในแสงไฟ แต่สิ่งที่ดึงดูดใจเขามากที่สุดคือจดหมาย ทุกคำทุกบรรทัดเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและความหวัง หญิงชราพูดถึงอดีตของเธอ และความฝันที่เธอไม่สามารถทำได้ และเธอเชื่อว่าเขาจะทำสิ่งนั้นแทนเธอ วันรุ่งขึ้นวัยรุ่นตัดสินใจไปเยี่ยมหญิงชราที่บ้านของเธอ บ้านเก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่บนถนนแคบๆ เขาก้าวเข้าไปด้วยความกังวลเล็กๆ แต่หญิงชรายิ้มกว้างและเชื้อเชิญเขาให้เข้ามา ภายในบ้านเต็มไปด้วยของเก่าและภาพถ่ายหลายใบ ทุกภาพบอกเรื่องราวชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาว หญิงชราถามเขาว่าเขาอยากลองทำบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตไหม วัยรุ่นมองตาเธอเต็มไปด้วยความสงสัย เธอยื่นกล่องเอกสารเก่าๆและบอกว่า นี่คือโอกาสที่จะทำตามความฝันของใครบางคน และเขาจะได้รับพรชีวิตที่แท้จริง เขาเปิดดูเอกสารอย่างระมัดระวัง พบว่ามันเป็นแผนธุรกิจเล็กๆของหญิงชราที่ไม่เคยมีโอกาสทำ เธออยากเปิดร้านชานมและร้านขนมเล็กๆ แต่ตอนนั้นเธอไม่มีเงินทุน และไม่มีใครสนับสนุน เขามองดูรายละเอียดทีละแผ่น หัวใจเขาเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความกังวล หญิงชราบอกเขาว่าเธอเชื่อใจเขา และเชื่อว่าเขาจะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง วัยรุ่นรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็เต็มไปด้วยความหวัง เขาตัดสินใจว่าจะทำให้เต็มที่ หลายสัปดาห์ผ่านไป วัยรุ่นทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เขาพบอุปสรรคมากมายทั้งเงินทุนที่ไม่พอ การติดต่อผู้จัดส่งวัตถุดิบและการแข่งขันในตลาด แต่ทุกครั้งที่คิดจะยอมแพ้ เขาจะนึกถึงรอยยิ้มของหญิงชรา และความอบอุ่นที่เธอให้เขาในวันแรก วันหนึ่งในขณะที่เขากำลังจัดร้าน หญิงชรามายืนอยู่หน้าร้านพร้อมรอยยิ้มกว้าง สายฝนตกเบาๆรอบๆ แต่ในใจวัยรุ่นกลับอบอุ่น หญิงชรากล่าวว่า ขอบคุณที่ทำให้ความฝันของฉันเป็นจริง และขอบคุณที่ทำให้โลกนี้ยังมีคนดี วัยรุ่นมองไปที่ลูกค้าคนแรกที่เข้ามา คนเหล่านั้นไม่รู้ว่าร้านนี้เกิดจากความมีน้ำใจ เขารู้สึกภูมิใจและซาบซึ้งใจมากกว่าที่เคยเป็นมา แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ คืนหนึ่งขณะเขากำลังปิดร้าน ชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ฉันรู้ว่าคุณเป็นคนที่ช่วยหญิงชราเมื่อวันนั้น วัยรุ่นตะลึงและถามว่าชายคนนั้นคือใคร ชายคนนั้นยิ้มและเผยว่าเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่ และหญิงชราที่เขาช่วยไว้คือญาติผู้ใหญ่ของเขา ชายคนนั้นเสนอให้เขาร่วมลงทุนในธุรกิจที่เขาฝันไว้ ชีวิตวัยรุ่นเปลี่ยนจากเด็กธรรมดา กลายเป็นผู้ประกอบการหนุ่มผู้มีโอกาสสร้างอนาคต ทุกสิ่งเริ่มจากการช่วยหญิงชรานั่งยกถุงเพียงครั้งเดียว แต่ความตื่นเต้นและความท้าทายยังไม่หมด วัยรุ่นต้องเรียนรู้การบริหารการตัดสินใจ และรับผิดชอบต่อผู้อื่น เขาต้องเผชิญกับความล้มเหลว และแรงกดดันที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ทุกครั้งที่เหนื่อยหรือท้อ เขาจะนึกถึงวันนั้นที่เขายิ้มและช่วยหญิงชรา เรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของความเมตตาและการไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และทุกความสำเร็จมาจากการทำสิ่งเล็กๆด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และทุกความสำเร็จมาจากการทำสิ่งเล็กๆด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ วันต่อมาวัยรุ่นนั่งอยู่บนระเบียงร้านมองออกไปยังถนนที่เต็มไปด้วยผู้คน เขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิต แต่บางอย่างในใจเขายังรู้สึกไม่สงบ เหมือนมีเรื่องราวลับบางอย่างที่ยังรอให้เขาค้นพบ ทันใดนั้นมือถือตรงกระเป๋าเขาสั่น ข้อความแสดงขึ้นมาจากหมายเลขแปลกหน้า คุณคิดว่าการช่วยหญิงชราจะจบเพียงเท่านี้หรือ หัวใจเขาเต้นแรง สายฝนเริ่มตกหนักขึ้นบนหลังคาและพื้นถนน เขามองไปรอบๆแต่ไม่มีใครอยู่ใกล้ ข้อความถัดมาปรากฏทันที บางสิ่งที่คุณได้รับยังเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น เขารู้สึกทั้งกลัวและตื่นเต้น เขาไม่เข้าใจว่าชายลึกลับหมายถึงอะไร แต่เขารู้ว่าเรื่องราวชีวิตของเขากำลังเปลี่ยนไปอีกครั้ง วันรุ่งขึ้นเขาพบหญิงชรานั่งอยู่ในสวนหลังบ้าน สายตาของเธอดูเศร้าลึกกว่าที่เคย มีบางอย่างที่ฉันยังไม่ได้บอกคุณ หญิงชราพูดด้วยเสียงสั่น วัยรุ่นใกล้เข้ามาเพื่อฟัง และในทันใดนั้นเธอหยิบซองเอกสารเก่าๆออกมา นี่คือความลับของครอบครัวฉัน เอกสารเต็มไปด้วยชื่อที่เขาไม่คุ้นเคย และแผนผังธุรกิจเก่าแก่บางอย่าง หญิงชรากล่าวว่าเรื่องราวของเธอเกี่ยวข้องกับสมบัติที่ถูกซ่อน และผู้คนมากมายพยายามหา แต่น้อยคนที่มีหัวใจดีจริงๆ วัยรุ่นรู้สึกถึงแรงกดดัน เขาต้องตัดสินใจว่าจะเชื่อหญิงชรา และเริ่มการค้นหาหรือไม่ แต่ในใจเขาก็เต็มไปด้วยความอยากรู้ และความรับผิดชอบต่อหญิงชรา ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ชายหนุ่มลึกลับใส่เสื้อกันฝนสีดำยืนอยู่ข้างนอก ฉันรู้ว่าคุณกำลังจะค้นหา เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ วัยรุ่นรู้สึกถึงความอันตราย แต่ไม่สามารถถอยกลับได้ หญิงชราพยักหน้า คุณต้องกล้าหาญและฉลาด อย่าปล่อยให้ความกลัวมาหยุดคุณ วัยรุ่นตัดสินใจเริ่มการค้นหา เขาและหญิงชราใช้เอกสารเก่าๆ และจดหมายที่เขาได้รับก่อนหน้านี้ ทุกแผ่นเต็มไปด้วยรหัสและเบาะแส มันเหมือนกับเกมลับที่ทดสอบความใจดีและความกล้าหาญ ระหว่างทางค้นหาพวกเขาพบกับอุปสรรคมากมาย เช่นประตูเก่าๆที่ล็อกอย่างแน่นหนา และข้อความลึกลับที่เขียนด้วยหมึกจาง แต่ทุกครั้งที่คิดจะยอมแพ้ วัยรุ่นจะนึกถึงวันที่เขาช่วยหญิงชรา และรอยยิ้มที่เปลี่ยนชีวิตเขา หนึ่งคืนขณะที่พวกเขาอยู่ในโกดังเก่า เสียงฝีเท้าเข้ามาไกล เงามืดปรากฏอยู่รอบตัว วัยรุ่นต้องใช้ความกล้าและสติ เพื่อหลบหลีกและปกป้องหญิงชรา ทันใดนั้นหญิงชราพูดเสียงสั่น นี่คือเวลาที่คุณต้องเลือก คุณจะยอมแพ้หรือเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ วัยรุ่นมองตาเธอ และรู้ว่าคำตอบอยู่ในหัวใจของเขาเอง พวกเขาเปิดประตูไม้เก่าบานหนึ่ง พบห้องเก็บสมบัติเก่า ภายในมีกล่องไม้และสมุดบันทึกหลายเล่ม วัยรุ่นรู้สึกถึงความตื่นเต้นและความประทับใจ ทุกอย่างที่เขาเคยฝันเริ่มปรากฏเป็นจริง สมบัติไม่ได้มีเพียงเงินหรือทองคำ แต่เต็มไปด้วยความรู้และโอกาส ผู้คนมากมายในอดีตใช้สมบัติเพื่อสร้างชีวิต และหญิงชราต้องการให้วัยรุ่นใช้มันเพื่อความดี และส่งต่อความมีน้ำใจต่อผู้อื่น ทันใดนั้นมือของเขาสัมผัสสิ่งหนึ่ง มันคือจดหมายฉบับสุดท้ายจากหญิงชราผู้ล่วงลับ เธอเขียนว่า คุณคือคนที่โลกต้องการ อย่าทำให้ความหวังที่ฉันฝากไว้เสียเปล่า วัยรุ่นรู้สึกทั้งเศร้าและซาบซึ้ง น้ำตาไหลลงบนแก้ม แต่ในเวลาเดียวกันหัวใจเขาก็เต็มไปด้วยพลัง เขาสัญญากับตัวเองว่าจะใช้สมบัตินี้ ไม่เพียงเพื่อชีวิตตัวเอง แต่เพื่อช่วยเหลือผู้คนมากมายที่ต้องการความหวัง จากวันนั้นชีวิตของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขากลายเป็นผู้ประกอบการหนุ่มผู้ใจดี สร้างโอกาสให้ผู้ด้อยโอกาส และคงความซื่อสัตย์ความมีน้ำใจ เหมือนวันที่เขายกถุงของหญิงชราเพียงครั้งเดียว แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะทุกครั้งที่เขาคิดว่าเขาเข้าใจทุกอย่าง โลกยังคงมีความลึกลับซ่อนอยู่ และเขาต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ ด้วยหัวใจที่กล้าและความเมตตาที่ไม่สิ้นสุด แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะทุกครั้งที่เขาคิดว่าเขาเข้าใจทุกอย่าง โลกยังคงมีความลึกลับซ่อนอยู่ และเขาต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ ด้วยหัวใจที่กล้าและความเมตตาที่ไม่สิ้นสุด วันหนึ่งขณะที่เขากำลังจัดร้านและตรวจเอกสารเก่า มีโทรศัพท์สายแปลกโทรเข้ามา เสียงผู้ชายดังขึ้น คุณคิดว่าการช่วยหญิงชราเพียงครั้งเดียวจะทำให้คุณปลอดภัยหรือ เขาใจหวิวและจับโทรศัพท์แน่น เสียงนั้นหยุดไปทันทีหลังจากพูดจบ เขานั่งลงอย่างใจเต้นแรง ความสงสัยและความกลัวเข้าครอบงำ ทันใดนั้นมีจดหมายซองสีดำถูกวางไว้หน้าร้าน เขาเปิดอ่านอย่างระมัดระวัง ข้างในมีภาพหญิงชราของเขา และภาพของชายแปลกหน้าที่เคยพบ พร้อมข้อความสั้นๆ บางคนไม่ต้องการให้คุณประสบความสำเร็จเพียงลำพัง หัวใจเขาสั่นสะท้าน เขารู้ว่ามีคนติดตามเขาอยู่ แต่เขาไม่สามารถถอยหลังได้ ทุกสิ่งที่เขาเริ่มสร้างขึ้นล้วนมาจากความตั้งใจและความเมตตา ในคืนหนึ่งขณะที่เขานอนอยู่บ้าน เสียงเคาะประตูดังอย่างรุนแรง เขารีบลุกขึ้นและเปิดประตู ชายสองคนในชุดดำยืนอยู่ตรงหน้า สายตาของพวกเขาเย็นชืดและไม่มีความปราณี วัยรุ่นรู้ว่าต้องหนี แต่เขายังคิดถึงหญิงชรา และทุกความหวังที่เขาได้รับ เขาตัดสินใจหยิบเอกสารและสมบัติสำคัญ และวิ่งออกไปตามตรอกแคบๆ ฝนตกหนักจนพื้นลื่น เสียงฟ้าร้องสถานทำให้เขาใจสั่น แต่เขากลับรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อยู่ภายใน เหมือนหญิงชรากำลังอยู่เคียงข้างเขา เขาเข้าไปซ่อนในโกดังเก่า และเริ่มวางแผน เขาต้องหาวิธีป้องกันตัวเอง และปกป้องสิ่งที่เขาได้รับ เอกสารเก่าและสมบัติมีค่าเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการ มันไม่ใช่เพียงทองคำหรือเงิน แต่เป็นความรู้ลับและโอกาสที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนหลายคน วันรุ่งขึ้นเขาพบว่าร้านของเขามีร่องรอยถูกบุกรุก แต่ไม่มีอะไรหายไป มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือน เขาต้องระวังตัวให้มากขึ้น และต้องใช้ความฉลาดมากกว่าที่เคย เขาตัดสินใจปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัย และเริ่มวางระบบป้องกัน แต่ทุกครั้งที่เขานอนเขายังคงฝันเห็นชายชุดดำและหญิงชรา บางครั้งหญิงชราพูดว่า คุณต้องกล้าและซื่อสัตย์ โลกต้องการคนอย่างคุณ เวลาผ่านไปหลายเดือน วัยรุ่นเติบโตขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ เขาเรียนรู้ที่จะวางแผนคิดอย่างรอบคอบ และใช้ความเมตตาแก้ไขปัญหา เขาได้ช่วยเหลือผู้คนหลายคน และสร้างโอกาสให้กับคนที่ไม่เคยมีใครเชื่อใจ แต่ความลึกลับยังไม่หมด มีเบาะแสใหม่ปรากฏในจดหมายเก่า เกี่ยวกับหญิงชราที่แท้จริงและอดีตที่ซ่อนอยู่ มันบอกว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงหญิงชราธรรมดา แต่เธอเป็นผู้ถือครองความลับบางอย่างของครอบครัวอันทรงอิทธิพล ความจริงนี้ทำให้หัวใจวัยรุ่นเต้นแรง เขารู้ว่าการค้นหาความจริงอาจเปลี่ยนชีวิตเขาอีกครั้ง ในคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังตรวจเอกสาร ประตูบ้านถูกเปิดโดยไม่มีเสียงเตือน ชายชุดดำปรากฏตัวตรงหน้า เขารู้ว่าเวลาที่ต้องเผชิญหน้าได้มาถึงแล้ว ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงเข้ม คุณไม่ควรยุ่งเรื่องนี้ วัยรุ่นไม่ถอย เขาเผชิญหน้าด้วยความกล้าและความมั่นใจ ทุกอย่างที่ฉันทำเพราะฉันเชื่อในความดีและความเมตตา ฉันจะไม่หยุดและจะไม่ยอมให้ใครทำลายสิ่งที่ฉันเชื่อ ชายชุดดำเพ่งสายตา และยิ้มบางๆ คุณอาจเป็นคนที่แตกต่าง และอาจจะทำให้สิ่งนี้สำเร็จได้จริงๆ หลังจากเหตุการณ์นั้น วัยรุ่นเริ่มสำรวจอดีตหญิงชราอย่างละเอียด พบหลักฐานมากมายเกี่ยวกับความลับในครอบครัว และการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมที่ถูกซ่อนเร้น ทุกเอกสารและร่องรอยทำให้เขารู้ว่า เขากำลังเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวใหญ่ ที่เต็มไปด้วยอำนาจความโลภและความดี วัยรุ่นจึงเริ่มวางแผนใหม่ ไม่เพียงเพื่อปกป้องสมบัติและความลับ แต่เพื่อปกป้องความหวังของผู้คนจำนวนมาก เขาเรียนรู้ที่จะใช้ทั้งความฉลาดและหัวใจ เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างอำนาจและความดี ทุกก้าวที่เขาก้าวทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นเล็กๆ และทุกครั้งที่เหนื่อยหรือกลัว เขาจะนึกถึงรอยยิ้มของหญิงชรา วันที่เขาเริ่มต้นด้วยการช่วยเพียงถุงหนึ่ง ทุกก้าวที่เขาก้าวทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นเล็กๆ และทุกครั้งที่เหนื่อยหรือกลัว เขาจะนึกถึงรอยยิ้มของหญิงชรา วันที่เขาเริ่มต้นด้วยการช่วยเพียงถุงหนึ่ง แต่คืนหนึ่งทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป ขณะที่เขากำลังตรวจเอกสารและจัดสมบัติ ไฟฟ้าในร้านดับหมดทันที ความมืดปกคลุมทั่วบริเวณ เขาสัมผัสถึงแรงลมเย็นที่พัดเข้ามา เหมือนมีใครบางคนอยู่ใกล้เขา เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นในความมืด หัวใจเขาเต้นแรง และทุกความสงสัยในใจเริ่มทวีความเข้ม ทันใดนั้นมือที่มองไม่เห็นดึงเอกสารออกจากโต๊ะ วัยรุ่นรีบคว้าไว้แต่ก็รู้สึกถึงแรงที่มากเกินกว่าปกติ ใครอยู่ที่นั่น เขาตะโกนแต่ไม่มีเสียงตอบ เพียงความมืดและฝนที่สาดเข้าต่างหน้าต่าง เขาตัดสินใจหยิบไฟฉายและเดินไปยังมุมร้าน เห็นเงาร่างบางยืนอยู่ใกล้หน้าต่าง หัวใจเขาสั่นและมือเย็นเฉียบ คุณไม่ควรยุ่งเรื่องนี้ เสียงลึกลับดังขึ้นอีกครั้ง วัยรุ่นรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันเป็นการเตือนจากใครบางคนที่ไม่ต้องการให้เขาเข้าใกล้ความลับ เขายังคงยืนหยัด เพราะทุกสิ่งที่เขาทำมาจากความเมตตาและความซื่อสัตย์ ฉันจะไม่หยุด เขาพูดด้วยเสียงเข้ม ฉันจะปกป้องทุกสิ่งที่ฉันเชื่อว่าดีและถูกต้อง ทันใดนั้นเงาร่างลึกลับหายไป แต่บนโต๊ะมีจดหมายเก่าอีกฉบับ เปิดออกอ่านพบว่าเป็นรหัสลับ มันบอกถึงที่ซ่อนของสมบัติอีกชิ้นหนึ่ง สมบัติที่แท้จริงซ่อนอยู่ไม่ใช่แค่ทองคำหรือเอกสาร แต่เป็นความรู้และพลังที่สามารถเปลี่ยนชีวิตผู้คนหลายคน เช้าวันรุ่งขึ้นเขาพบหญิงชรานั่งอยู่ที่หน้าร้าน สายตาเธอเต็มไปด้วยความกังวล บางสิ่งที่คุณกำลังจะค้นหา ไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ปลอดภัย เธอกล่าว แต่ฉันเชื่อว่าคุณเป็นคนเดียวที่สามารถทำได้ วัยรุ่นตัดสินใจเริ่มค้นหา เขาและหญิงชรารวมพลัง ใช้เอกสารและรหัสสลับทุกชิ้น ทุกแผ่นเป็นเหมือนปริศนาที่ต้องถอดรหัส บางครั้งเขาต้องปีนป่ายและค้นหาที่ซ่อนในตู้เก่า บางครั้งต้องข้ามคลองและตรอกแคบๆ แต่ทุกความพยายามทำให้เขาเข้าใจว่าความลึกลับนี้ไม่ใช่เพื่อเงิน แต่เพื่อสอนให้เขาเติบโตทั้งหัวใจและสติปัญญา วันหนึ่งขณะที่เขาเปิดประตูโกดังเก่า พบกับชายชุดดำหลายคนรออยู่ สายตาพวกเขาเย็นชืด แต่เขาไม่ถอย เขาใช้เอกสารและความรู้ที่หญิงชราสอน ทำกับดักและกลยุทธ์เพื่อป้องกันตัวเอง เสียงฝนตกหนักและฟ้าร้องสถาน สร้างบรรยากาศที่ทั้งตื่นเต้นและน่ากลัว หลังจากเหตุการณ์นั้นวัยรุ่นได้พบกับเงื่อนงำอีกหลายชิ้น มันนำเขาไปสู่ห้องลับใต้ตึกเก่า และพบว่าหญิงชราที่เขาช่วยไว้ เคยเป็นผู้คุมสมบัติและความลับของครอบครัวอันทรงอิทธิพล ผู้คนมากมายพยายามเอาสมบัตินี้ไปใช้เพื่อผลประโยชน์ตัวเอง แต่เธอเชื่อว่าหากมอบให้คนที่มีหัวใจดี มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้โลกใบนี้ วัยรุ่นเข้าใจทันทีว่า ทุกความดีที่เขาทำตั้งแต่วันแรก ทุกการช่วยเหลือหญิงชรา ไม่เพียงแต่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้ตัวเอง แต่กำลังสานต่อความหวังและความยุติธรรม เขารู้สึกทั้งหนักและเบาในเวลาเดียวกัน เพราะนี่คือความรับผิดชอบครั้งใหญ่ คืนหนึ่งขณะที่เขานั่งอ่านบันทึกเก่า หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวไปสู่จุดสูงสุดของความรับผิดชอบ วัยรุ่นมองตาเธอ ฉันพร้อม เขาพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่ต้องการความช่วยเหลือ หลังจากนั้นพวกเขาเริ่มค้นหาสมบัติชิ้นสุดท้าย ทุกร่องรอยเต็มไปด้วยกับดักและรหัสสลับ บางครั้งวัยรุ่นต้องเสี่ยงชีวิต ปีนป่ายข้ามคลองและแก้ปริศนาที่ซับซ้อน แต่ทุกครั้งที่เหนื่อยล้า เขาจะนึกถึงวันแรกที่ช่วยหญิงชรา รอยยิ้มและคำพูดของเธอที่เปลี่ยนชีวิตเขา ในที่สุดพวกเขาพบกล่องไม้เก่า ภายในเต็มไปด้วยเอกสารล้ำค่า หนังสือที่บันทึกวิธีสร้างชีวิตที่ดี และโอกาสที่จะเปลี่ยนชุมชนให้ดีขึ้น วัยรุ่นเข้าใจทันทีว่าความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือทอง แต่เป็นการใช้ความดีและความเมตตาเพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้น หญิงชราพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ทุกสิ่งที่ฉันฝากไว้ให้คุณ คือความเชื่อว่าโลกยังมีคนดี วัยรุ่นน้ำตาไหล เขารู้สึกทั้งซาบซึ้งและมีพลัง พร้อมที่จะใช้ทุกสิ่งเพื่อช่วยเหลือผู้คน จากวันนั้นชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล จากเด็กธรรมดาสู่ผู้ประกอบการหนุ่มผู้มีหัวใจยิ่งใหญ่ แต่เขาไม่ลืมวันแรกที่ยกถุงของหญิงชรา เพราะสิ่งนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง และเขารู้ว่าโลกนี้ยังมีความลึกลับความท้าทาย และความเมตตาที่รอให้เขาเรียนรู้และสานต่อ เวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากทุกความท้าทายและอุปสรรค วัยรุ่นคนนี้ได้เรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับความอดทนความกล้าและความเมตตา เขาได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย ทั้งเด็กกำพร้าผู้สูงอายุที่ต้องการความช่วยเหลือ และคนยากจนในชุมชนรอบๆร้านของเขา แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเขาอบอุ่นที่สุด คือหญิงชราที่ครั้งหนึ่งเขาได้ช่วยเพียงถุงหนึ่ง ตอนนี้หญิงชราไม่เพียงเป็นเพื่อนและครูชีวิตของเขา แต่กลายเป็นครอบครัวแท้จริง เธอรอยยิ้มกว้างและตาของเธอส่องประกาย เหมือนยืนยันว่าการช่วยเหลือคนอื่น สามารถเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้ตลอดไป วันหนึ่งพวกเขายืนอยู่บนระเบียงร้าน มองดูเด็กๆวิ่งเล่น และผู้คนที่หัวเราะร่าเริง สายลมเย็นพัดเข้ามา เสียงนกร้อง และแสงแดดอ่อนๆสาดลงบนพื้น วัยรุ่นรู้สึกถึงความสงบ แต่ในใจเขายังคงเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความหวัง หญิงชราหยิบมือเขาและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งที่คุณทำไม่ใช่เพียงช่วยฉัน แต่คุณได้สร้างความหวังให้กับคนจำนวนมาก วัยรุ่นมองตาเธอน้ำตาไหล เขารู้สึกทั้งซาบซึ้งและภาคภูมิใจ ทันใดนั้นมีเด็กหญิงคนหนึ่งวิ่งเข้ามา ลุงลุงลุงครับร้านของลุงสวยที่สุดเลย วัยรุ่นหัวเราะเบาๆและยิ้มกว้าง เขารู้ว่าสิ่งที่เขาได้รับจากหญิงชรา ได้ส่งต่อเป็นพลังแห่งความดีและความสุขให้คนอื่น เขาเข้าใจว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องร่ำรวยด้วยเงินทอง แต่การให้และช่วยเหลือคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีค่า ก่อนกลับบ้านวัยรุ่นหยุดและหันไปมองกล่องไม้เก่าที่เคยพบ เขาเปิดมันออกอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อค้นหาสมบัติแต่เพื่อรำลึกถึงการเดินทางทั้งหมด ทุกความยากลำบากทุกความท้าทายทุกน้ำตาและรอยยิ้ม ได้รวมกันเป็นบทเรียนชีวิตที่ไม่มีวันลืม ในค่ำคืนนั้นเขานั่งลงพร้อมหญิงชรา ทั้งสองจ้องไปที่ดวงดาวบนฟ้า วัยรุ่นพูดว่า ผมไม่เคยคิดเลยว่าการช่วยใครเพียงครั้งเดียว จะเปลี่ยนชีวิตผมได้ขนาดนี้ หญิงชราหัวเราะเบาๆ คุณเห็นไหมโลกยังเต็มไปด้วยความดี และทุกครั้งที่คุณช่วยเหลือใคร คุณกำลังสานต่อความหวังนั้น หัวใจของวัยรุ่นเต็มไปด้วยความสุข ความตื่นเต้นความอบอุ่นและความหวัง เขารู้ว่าชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล และเขาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่หยุดช่วยเหลือใคร จะใช้ความดีและความเมตตาของตัวเอง เพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้นให้มากที่สุด และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ เรื่องราวที่เริ่มจากการช่วยหญิงชราด้วยถุงเพียงใบเดียว แต่จบลงด้วยรอยยิ้มความหวังและชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ถ้าคุณรู้สึกซาบซึ้งและประทับใจเหมือนผม อย่าลืมกด subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้หัวใจคุณอบอุ่น และเตือนให้คุณเชื่อในพลังของความเมตตาและความหวัง เพราะบางครั้งการช่วยใครสักคนเพียงเล็กน้อย ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งโลกได้